สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องแสนน้องๆบรรสุขสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงย่ำวันเสาร์เนาะ นะครับเมื่อนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮากาสีมาจับคู่เด่น สอง ตัวบนให้เพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับหลักร้อยของเฮาได้ไปแล้ว หนึ่ง ตัวเลยเด่นที่สุดเลยนะครับก็คือ เลขสามนะครับได้ไปที่หลักร้อยเนาะอ่าเหลือหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะ ในหลักสิบหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวเราสิมาจับเพื่อนๆนะครับเนาะ นะครับนี่ก็คือที่เราจับเป็นหลักร้อยนะครับเนาะนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย อันนี้หลักร้อยห้าตัวนะครับอันนี้หลักสิบนะครับอันนี้หลักหน่วยเนาะนะครับหลักร้อยก็เด่นไปที่เลขสามนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสิมาจับหลักสิบหลักหน่วยเนาะนะครับสำหรับตัวที่เด่นนะครับ อ่าออกมาเป็นคู่ใดนะครับที่เด่นนะครับเนาะนะครับผมเอาอันดับแรกนะครับก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆขาใหญ่นะครับขาใหญ่เออขาใหญ่เนาะสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับผมขาใหญ่นะครับ นะครับขาใหญ่นะครับเนาะก็คือเข้าในคู่ชุดเต็มนะครับคู่ชุดเต็มเนี่ยครับในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาได้ไปที่ยี่สิบเจ็ดคู่นะครับยี่สิบเจ็ดคู่นะครับผมแล้วกาเลขกาเข้าไปที่คู่สองแปดนะแปดสองนะครับแปดสองออกตัวเดิมนะครับเลขออกตัวเก่านะครับออกตัวเก่านะครับไปที่คู่สองแปดคู่นี้นะครับเนาะไปที่คู่ล่างนะครับเนาะคู่ล่างก็คือเลขออกไปที่สามแปดแปด สองสองสี่นะครับสามแปดแปด สองสองสี่ก็ไปที่คู่แปดสองเหมือนเดิมนะครับ ไปที่คู่แปดสองนะครับ นะครับแปดสองตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับ เข้าไปที่ตัวนี้เนาะนะครับแปดสอง นะครับเพื่อนๆเนาะเลขมาตัวเดิมสำหรับขายไงนะครับผู้ที่จัดหนักจัดเต็มนะครับนะก็คือจัดเต็มไปทั้งหมดนะครับเอาทุกเอาหมดทุกคู่นะครับเอาหมดทุกคู่กับเขาไปที่คู่แปดสอง นะครับงวดที่ผ่านมางวดเมื่อคืนนี่แหละเมื่อวานนี่นะครับเนาะไปที่คู่แปดสองนะครับในคู่นี้เนาะนะครับผมแต่ว่าคู่เด่นของเขาโอ้นะครับเข้าเร่งไปที่สองหกนะครับเข้าเร่งไปที่สองหกสำหรับเลขสองนะครับแต่ว่าเขาปัดตรงไปที่หาสามสามห้านะครับแล้วก็บ่มานะครับมาแปดสองตัวเดิมนะครับในคู่ชุดเต็มของเรานี้ก็มางวดนี้เป็นงวดที่สิบห้าผ่านไปนะครับงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบหกต่อเนื่องนะครับอันที่เข่าต่อเนื่องนะครับอ่าเรานับแต่เฉพาะเข้าต่อเนื่องนะครับสิบห้างวด งวดต่อไปเป็นงวดที่สิบหกนะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับผู้ใดสนใจก็ติดตามได้นะครับเนาะใครสนใจก็ติดตามได้นะครับสำหรับในเลขชุดนี้ก็คือมาทุกงวดในเลขชุดนี้นะครับเพื่อนๆที่จับเอาตัวใดก็จังค่อยว่ากันแต่ว่าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มันจะมาทุกงวดนั่นเองนะครับสิบห้างวดติดกันงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบหกสำหรับลาวพัฒนานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลงให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับทั้งหมดนี้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ สิบหางวดนะอย่าลืมนะสิบหางวดติดกันเลยนะครับอยู่ในนี้นะครับ มาติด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 กันเลยสิบห้างวดงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบหกนะครับเอานะครับเฮาสีมาจับหลักสิบหลักหน่วยสำหรับไทยของเฮาเนาะนะครับรัฐบาลไทยนะครับเฮากะสีมาจับในตัวนี้นะครับเนาะเราได้เด่นไปที่หลักร้อยก็คือเลขสามต่อไปเฮาสีมาจับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ นะครับผมในหลักสิบหลักหน่วยของเฮานะครับเพื่อนเนาะนะครับเฮาสีมาจับให้เพื่อนก็คือในหลักสิบหลักหน่วยนี้นะครับเฮาจับออกมาแล้วนะครับในหลักสิบหลักหน่วยก็สิเป็นเลขให้แนะนำเพื่อนๆไปที่ชุดนี้ครับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับนะครับให้ไปที่ชุดนี้นะครับชุดมาตรฐานของเฮาคือชุดนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้ชนมาสองสูตรตัวนี้ชนมาสามสูตร นะครับ ชนมาสองสูตรตัวนี้ชนมาสามสูตรนะครับ นะครับเนาะนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวที่ชนมาก็คือนะครับ ตัวนี้เนาะ สอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่คือตัวที่ชนมาตัวที่ชนมานะครับเนาะ แต่ว่าอันที่เขาวงสีแดงนี่ก็คือตัวนี้เป็นเลขมาครบ สาม สองตัวบนนะครับเป็นเลขมาครบสองตัวบนเข้ามาเทียบนะครับเอามาเทียบมันจะชนสอง นะครับแล้วก็ชนแปดตัวนี้ นะครับแล้วก็ชนเก้า ตัวนี้ แล้วก็ชนศูนย์ตัวนี้มาในนะครับมาในเลขตัวที่เป็นหลัก อ่าตัวเป็นหลักสิบบนห้าตัวนะครับตัวนี้หลักสิบบนห้าตัวเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะแล้วมันก็มาในเลขเด่นด้วยนะครับก็คือเลขศูนย์มันมาในเลขเด่นตัวนี้นะครับเลขศูนย์เนาะเด่นบนชนแล้วมา นี่ครับเด่นบนชนแล้วมาสองสูตรนี่นะครับ อันนี้ได้ศูนย์กับสี่อันนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองมันก็เลยชนศูนย์นะครับศูนย์มันจะมีอยู่เฉพาะในหลักสิบที่เขาจับมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับเนาะ นะครับมันก็จะชนมาในตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะได้เลขไปที่สองแปด เก้าศูนย์ สองแปดเก้าศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับสองแปดเก้าศูนย์นะครับ ตัวที่เด่นนะครับสองแปดเก้าศูนย์เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะจับมาเลยตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เด่นนะสองแปดเก้าศูนย์นะครับ นะครับตัวนี้นะครับสองแปดเก้าศูนย์เนาะนะครับตัวที่ชนมาในเลขสองสูตรนะครับแล้วก็ไปชนกับเลขมาครบสองตัวบนนี่สีเลขเลขมาสี่ตัวคือหลักสิบ นะครับแล้ววันที่นี่นะครับผมในเลขตัวนี้เนาะเฮากาซีเอาหลักสิบสูตรห้าตัวมาเทียบ หลักสิบสูตรห้าตัวนะครับนี่คือหลักสิบสูตรห้าตัวนะครับเฮาก็ลงให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแต่เฮาสิมาเทียบอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะนี่ก็คือสูตรห้าตัวในหลักสิบนี่คือหลักสิบบนนะครับสูตรห้าตัวเดินดีมากนะครับสูตรนี้นะครับเดินดีนะครับเดินเข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวด นี่ครับ นี่นะครับเนาะนะครับ แล้วที่นี่นะครับในงวดที่ผ่านมาได้หกเจ็ดแปดหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะเลขหกตัวนี้ไปที่หลักสิบ ในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้เก้าศูนย์สองสามสี่ เก้าศูนย์สองสามสี่นะครับเดี๋ยวเขาจะเทียบเลยนะครับเก้าศูนย์สองสามสี่นะครับ นะครับนี่คือหลักสิบเนาะเก้าศูนย์สองสามสี่เทียบได้นะครับเทียบแล้วจะชนตัวไหนบ้างนะครับ มีสองนะครับชนสอง ชนสองนะครับ ชนสอง แปดแปดไม่ชนนะครับแปดไม่ชนนะครับชนเก้า นะครับแล้วก็ชนศูนย์ นี่ครับชนเก้าและศูนย์ นะครับ การที่ได้เลขออกมาเป็นสามตัวนะครับตัวที่ชนมาก็คือสามตัวนี้นะครับเก้า ศูนย์และก็สอง นี่คือหลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับเราต้องการเลขตัวที่น้อยกว่านี้เราจะไปดูสูตร แปดตัว หลักสิบบนสูตรแปดตัว นะครับ หลักสิบบนสูตรแปดตัวเป็นสูตรที่เดินดีมากๆนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าบ่ได้ออกมาใส่หลายงวดแล้วเพราะว่ามันเป็นเลขที่ เข้ากระเทียบตั้งแต่สูตรที่มันหน่อยโตก็คือสูตรสี่หาโตนะครับเอาหาโตมาเทียบกับอ่าเฮาใส่เลขหลักสิบนั้นเพียงสองสูตรเท่านั้นนะครับในสูตรนี้เฮากับพักสูตรไว้โดนแล้วนะครับเพื่อว่าเฮาสิเอาไว้ถ้าเร่งๆเบิ่งนะครับ เอานะครับเอาซ้ำนี้นะครับเนาะในสูตรนั้นมันหลุดนะครับเนาะมันหลุดมันหลุดนะครับมันหลุดเฮาเบิ่งบ่เฮาเบิ่งบ่ละเอียดนะครับเนาะมันหลุดเฮาเลยพักสูตรไว้นะครับเนาะนะครับพักพักสูตรไว้เลยนะครับ นะครับก็จะสูตรที่เดินดีก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวที่ชนกันก็จะมีสามตัวเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สองนะครับเนาะเก้าศูนย์สองในเลขหลักสิบต่อไปเฮาสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับนะครับในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยคือตัวนี้นะครับนี่ครับเนาะตัวที่ชนกันมากคือแปดเก้าสอง แปดเก้าสอง ห้าหกนี่ครับแปดเก้าสองส้นทั้งสามสูตรนะครับส้นทั้งสามสูตรแปดเก้าสอง ห้าหก นะครับแปดเก้าสอง ห้าหกเนาะนะครับเราก็จะจับเอาหาตัวเลยแปดเก้าสอง ห้าหกนะครับ นะครับเอาได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับคือหลักหน่วยนะครับเนาะนี่หลักหน่วยบนนะครับ บานที่นี่นะครับเราจะจับตัวเด่นนะครับเราจะจับตัวเด่นด้วย คู่คี่ เราจะจับตัวเด่นด้วยคู่คี่นะครับในเลขสูตรหลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยเราจะไปที่คู่คี่ในหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยสูตรคู่คี่ นะครับผมสำหรับหลักหน่วยสูตรคู่คี่นี่นะครับเป็นสูตรก็ที่มีเดินดีนะครับเดินดีอยู่นะครับ นะครับผมแต่ว่านะครับกับบ่เป็นอย่างเนาะมีสรุปหนึ่งงวดนะครับนี่คือสูตรคู่คี่ นี่คือสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนคู่คี่นะครับก็ นี่ครับได้เลขคู่นะครับเลขหกมาได้เลขคี่เลขหนึ่งมาได้เลขคู่เลขแปดมาได้เลขคู่เลขหกมานะครับได้เลขคู่เลขศูนย์มาได้เลขคี่เลขสามมามีงวดสะดุดเพียงหนึ่งงวดเท่านั้นนะครับเนาะนะครับสะดุดเงินหนึ่งงวดแล้วครับผ่านไปเลยนะครับเนาะต่อมาก็ได้เลขคี่เลขสามมาได้เลขคู่เลขหกมาได้เลขคี่เลขหนึ่งมาได้เลขคี่เลขเจ็ดมานะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้เลขคู่คือเลขศูนย์นะครับได้เลขคู่นะครับในหลักหน่วย หลักหน่วยได้เลขคู่นะครับนี่ครับเพื่อนๆเนาะหลักหน่วยได้เลขคู่นะครับ หลักหน่วยได้เลขคู่นี่นะครับเลขคู่ถ้าเลขคู่นะครับเราก็จะไปที่เลขคู่นะครับอ่านี่ในหาตัวนี่นะครับในห้าตัวนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้ามีเลขคู่กี่ตัวนะครับมีเลขคู่อยู่ หนึ่ง สอง และสาม มีเลขคู่อยู่สามตัวก็คือแปด สอง หก แปด นะครับสอง และหก นะครับ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ในหลักสิบได้สามตัวในหลักหน่วยก็ได้สามตัวนะครับในสามตัวนะครับ สำหรับเลขตัวนี้แล้ววานที่นี่นะครับเนาะเฮ้าสีมานะครับ จับคู่กันก็จะได้เพียงเก้าคู่เท่านั้นนะครับเนาะก็จะไปที่เก้าแปด เก้าสอง เก้าหก นะครับจับคู่กันเลยนะครับเก้า แปด เก้าสอง นะครับแล้วก็เก้าหก แล้วก็ศูนย์แปด นะครับแล้วก็ศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์หก นะครับแล้วก็สองแปด นะครับเบิ้ลด้วยนะครับสองสอง และสองหก มีเก้าคู่นี้เท่านั้นนะครับเก้าคู่นะเก้าคู่เด่น นะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะนะครับสำหรับเก้าคู่เด่น นะครับได้ออกมาเป็นเก้าคู่นี่นะครับตอนอ่าเดี๋ยวเราจังคอยเสมาสรุปเพื่อนๆโดยแต้มร่วมเนาะเดี๋ยวแต้มร่วมแต้มรวมสองตัวบนเนาะครับเนาะ นะครับเอาละนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ ตีกรอบแล้วนะครับตีกรอบแล้ว นะครับถ้าตีกรอบแล้วนี่โอ้โหนะครับเนาะ นะครับผมเต็มเพโหลดนะครับหลักร้อยนะครับสาม ตัวเดียว หลักร้อยนะครับนี่คือหลักร้อย นะครับสามตัวเดียว นะครับก็จะเอามาจับคู่กับเดียวเราจะค่อยมาจับโดยแต้มนะครับโดยแต้มในเลข ตัวนี้คือเลขคู่ สองตัวบนนะครับ เก้าแปด เก้าสอง เก้าหก ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์หก สองแปด สองสอง สองหกมีซ้ำนี่นะครับตัวที่เด่นที่สุดเลยนะครับในเลขตัวนี้นะครับเนาะหลักละสามตัวนะครับหลักละสามตัวเนาะ นะครับหลักละสามตัวนี่นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเลขในงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะสำหรับ คู่เด่นสองตัวบนนะครับในตอนสรุปเดี๋ยวเราเสมาจับโดยแต้มแล้วก็แต้มรวมสองตัวบนแล้วก็แต้มรวมสามตัวบนนะครับจะออกมาในชุดใดรูปแบบใดนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้เพื่อนเนาะนะครับสำหรับในคลิปนี้เอาคู่เด่นนะครับคู่เด่นก็คือคู่ นะครับมีอยู่เก้าคู่นะครับเก้าคู่เด่นสำหรับสองตัวบนนะครับ เอาละครับผมสำหรับในคลิปต่อไปเพื่อนๆเพื่อนก็ขอมาอีกแล้วนะครับเนาะเร่งเร่งเร่งเข้ามานะครับเล่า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 นะครับเนาะลงให้ก่อนลงให้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นขาใหญ่นะครับจัดหนักไปเลยนะขาใหญ่จัดหนักเข้าเติมเลยนะครับแปดสองนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวบเด่นนะครับเป็นตัวไม่เด่นเลขตัวเดิมนะครับแปดสองในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับเพ่เติมเลยนะครับเพราะว่าจัดหมดทุกตัวขาใหญ่นะครับขาใหญ่นะครับไอ้กระจัดหนักกันนะครับจัดหนักจัดหมดทุกตัวนะครับ นะครับสำหรับเลขนะครับเล่าพัฒนานะครับที่ เดินต่อเนื่องมาสิบห้างวดนะครับเดินต่อเนื่องมาสิบห้างวดนี้ นะครับการจัดของแอดนะครับ แอดก็จัดทุกงวดนะจัดทุกงวดจัดหนักเอ้ยจัดเต็มทุกงวดก็คือนะครับสำหรับแอดนะครับก็จะจัดในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เอาหมดทุกคู่ทุกงวด การสรุปแล้วแล้วว่า ถือมาแล้วสิบห้างวดนั่นเองนะครับ นะครับถือมาแล้วสิบห้างวด นะครับสำหรับแต่ว่าได้หน่อยได้หลายก็จังว่ากันแต่ว่าถูกมาแล้วสิบห้างวดติดกันนะครับสำหรับแอดเองนะครับ นะครับมีงวดหน่อยงวดหลายนะครับแต่ว่าจัดหนักจัดเต็มเนี่ยก็ ห้างวดหกงวดล่าสุดนี่จัดหนัก ห้าหกงวดล่าสุดนี่จัดหนักนะครับจัดหนัก นะครับเนาะ จัดหนักจัดหลายบันไดน่ะสองร้อยคูณสองร้อยสามร้อยคูณสามร้อยนะครับเนาะก็ประมาณนี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับก็คือจัดเต็มเลยนะครับ นะครับห้างวดติดมานี้จัดหนักนะครับหนักครับแต่ว่า สิบห้างวดขึ้นหลังไปหันก็จัดเบาๆนะครับนะ เบาๆนะครับบ่ได้ไปไหนกันร้อยคูณร้อยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าสี่หางวดหลังมานี่จัดหนักนะครับเนาะแล้วเลขก็เข้าทุกงวดถูกทุกงวด นะครับ ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดก็จัดไปนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับในคลิปต่อไปเฮาจังสิมาลงงานเพื่อนนะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเดินยาวนะครับต่อเนื่องเข้าทุกงวดสิบห้างวดติดงวดต่อไปเป็นงวดที่สิบหกนะครับ นะครับสิบหกนะครับสำหรับงวดต่อไปเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับแม่เจอเพียงสำนีคู่เด่นของเราออกมาไปแล้วสำหรับไทยของเราเนาะนะครับอันนี้คือรัฐบาลไทยนะครับคนในเก่าคู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับหลักร้อยมีตัวเดียวคือเลขสามนะครับเนาะไม่สิไปคู่กับตัวใดเอาแต้มมาจับนะครับเอาแต้มมาจับแล้วก็จับโดยแต้มรวมสามตัวบนในคู่ชุดสามตัวบนตรงนะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอเพียงสำนีเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ